นี่อันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเศรษฐีที่รวยอันดับหนึ่งของโลกอู้ฟู่อู้ฟ้าขึ้นมาในยุคสมัยนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำธุรกิจหรืออุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมกันอีกต่อไปแล้วนะครับขอแต่เพียงว่าเราก้าวเข้าสู่ในยุคสมัยใหม่ก็กลายเป็นเศรษฐีที่ชั่วข้ามคืนและรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกจนได้ในที่นี้ผมกำลังหมายถึงชายที่มีอายุไม่ถึง50ปีครับ49 ปีเท่านั้นแต่เขารวยแซงเจฟเบโซเจ้าพ่อ Amazon.com และขึ้นเป็นที่หนึ่งของโลกและอเมริกาด้วยราคาหุ้นที่กระฉูดปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วอีลอน มัสก์นี่นะครับ ท่านผู้ชมรู้จักรถไฟฟ้ายี่ห้อ เทสลาไหมฮะ รถยนต์ไฟฟ้าผมพูดสั้นไป <laughs> รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่รถไฟฟ้านี่คือรถพวก BTS อะไรก็แล้วแต่เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะครับก็เป็นเขาเรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้าประเภทซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างนั้นนะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยนะครับใน วันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐก็ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรวมถึงวันศุกร์ด้วยนี่นะครับราคาหุ้นของบริษัทเทสลาซึ่งเป็นค่ายรถยนต์ที่ผลิตรถสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าชื่อดังระดับโลกนี่นะครับ ได้มีการพูดถึงว่าราคาหุ้นที่ปิดตลาดสูงขนาดนั้นมันทำให้เกิด2เด้งเกิดขึ้นคือ1มูลค่าของบริษัทเทสลาพุ่งสูงข้าม8แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่สำคัญเด้งที่2ในแง่ของประธานเจ้าที่บริหารหรือ CEO ของบริษัทเทสลาเนี่ยกลับกลายเป็นมีมูลค่าความร่ำรวยส่วนตัวนั้นพุ่งสูงขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหรัฐและเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำไปนะฮะเรามาดูกันก่อนครับว่าเอาแค่มูลค่าของบริษัทของเทสลาเมื่อวันพฤหัสบดีและปิดตลาดต่อเนื่องวันศุกร์ซึ่งตรงกับเช้าวันเสาร์ของบ้านเราเนี่ยนะครับ มูลค่าตลาดของเทสลานั้นผ่าน8แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง 24.8 ล้านล้านบาท โอ้โหเอาตีกลมๆก็ได้ฮะ25 ล้านล้านบาทซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไปครับที่เทสลาตั้งมาเนี่ยร่วมๆประมาณเพียงแค่10กว่าปีเท่านั้นเองนะครับสามารถมีมูลค่าของบริษัททะลุถึง25ล้านล้านบาทด้วย และที่สำคัญนะครับพอมาดูเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ บริษัทเทสลาเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับ5ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐ เขาตามหลังหุ้นของบริษัท Alphabet คือ Google นะฮะและโทษนะฮะตามหลัง Google แต่ว่าแน่นอนครับตอนนี้มูลค่าของบริษัทเทสลานั้นใหญ่กว่ามูลค่าของบริษัท Facebook ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กไปแล้ว โอ้โหเพียงชั่วข้ามคืนเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำให้มูลค่าของบริษัทพอมันข้าม8แสนล้านได้แสดงว่าราคาหุ้นมันขึ้น ทีนี้ราคาหุ้นมันขึ้นก็ปรากฏว่า CEO นะหรือว่าประธานเจ้าที่บริหารและเป็นผู้ก่อตั้งของบริษัทนี้ก็คือนายอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็มีหุ้นอยู่ในบริษัทเทสลาประมาณ 21% พอราคาหุ้นมันพุ่งสูงดีดปั๊บเนี่ยนะฮะก็ทำให้หุ้นที่เขาถืออยู่โดยส่วนตัวก็มีราคาหุ้นพุ่งขึ้นตาม จำนวนหุ้นก็ถือเท่าไหร่ไม่รู้แต่สัดส่วนก็ถือถึง 21% ในบริษัทนี้ก็เลยทำให้ความร่ำรวยของ นายอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับขึ้นไปเป็น 170,000 ล้านบาท โอ้โทษนะ 170,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 170,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอา31คูณครับเท่ากับเขามีความร่ำรวยส่วนตัวเป็น 5.27 ล้านล้านบาทแซงหน้าเจฟเบโซซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหรัฐและของโลกเป็นเจ้าพ่อ Amazon.com ด้วยการที่มีความร่ำรวยส่วนต่างจากราคาหุ้นที่ขึ้นทำให้เนี่ยอีลอน มัสก์รวยกว่าเจฟเบโซเนี่ยนะครับอยู่ประมาณร่วมๆ 40,000 กว่าล้านบาท เพียงแค่ 24 ชั่วโมง และนาทีนี้ถ้าเช็คราคาหุ้นของทางเทสลาเขาก็ยังเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าหุ้นไม่ได้ตกจากราคาที่ปิดเมื่อวันศุกร์เลยนะครับถามว่าอีลอน มัสก์อายุเยอะไหมไม่เยอะครับ49 ปีเท่านั้นเอง อายุแค่49 ปีฮะแต่เป็นคนรุ่นหนุ่มที่เปิดทั้งความฝันแรงบันดาลใจทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปได้ให้เกิดขึ้นในยุคศตวรรษนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่บอกว่าต่อไปรถยนต์จะเป็นไฟฟ้าทั้งคัน ก็เปิดโฉมด้วยเทสลาหลากหลายรุ่นนะฮะบริษัทเทสลานี่มีอายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับและตัวเขาก็อายุเพียงแค่49 ปีเพราะฉะนั้นจะ49หัก17เนี่ยตอนนั้นตั้งแต่ที่เขาเริ่มตั้งบริษัทเทสลาใหม่ๆนี่นะครับ เขายังมีอายุเท่าไหร่ฮะ โอ้ยหนุ่มมากเลยนะครับ30 กว่าๆท่านเองนะฮะและที่สำคัญตอนนี้ปรากฏว่าความร่ำรวยสะสมของอีลอน มัสก์เนี่ยขึ้นไปถึง 118,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 3.67 ล้านล้านบาทเรียบร้อยนะครับความร่ำรวยของเขาตอนนี้มากกว่าเจฟเบโซถึง 46,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะไม่มีอะไรหยุดได้เลยครับถึงได้บอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับถ้าจะดูกันจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่มุ่งสู่อนาคตในการอาศัยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี ไฟฟ้านะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ สะบัดทิ้งเรื่องของพลังงานดั้งเดิมเช่นน้ำมันดีเซลสารพัดรูปแบบนะฮะหาโมเดลใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือเชื่อไหมครับแม้แต่ตอนนี้5อันดับแรกหรือต่อให้จะเป็น10อันดับของหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐนั้นล้วนเป็นธุรกิจสู่ยุค เศรษฐกิจใหม่ทศวรรษใหม่ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์หุ้นไฮเทคแล้วก็แม้แต่เป็นรถยนต์แบบไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ